สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและกโมก่อนเกมครับในวันเสาร์ที่2มีนาคมเวลา 18:30 น.สิงห์เชียงราย ยูไนเต็ดเราก็จะบุกไปเจอกับสุโขทัยนี่ก็2ฟอร์มหลังก็เปิดบ้านเสมอ แบงคอก0-0แล้วก็บุกไปแพ้ชลบุรี3-1ก็คือเหมือนกับว่าแย่งกันหนีตกชั้นแต่ถ้าเราดูกันก็คือว่าตอนนี้สุโขทัยเนี่ยเขาอยู่อันดับ10ขณะที่เราอยู่อันดับ6แข่ง19ครั้งเท่ากันเราชนะ6ครั้งเขาชนะ5ครั้งเราเสมอ8ครั้งเขาเสมอ5ครั้งเราแพ้5ครั้งเขาแพ้9ครั้งเรายิงได้22ลูกเขาก็ยิงได้22ลูกเราเสีย20ลูกแต่เขาเสีย32ลูก นั่นหมายความว่าเขาเน้นที่เกมบุกพอเกมบุกเขายิงไม่ได้ปุ๊บหลังบ้านโล่งก็จบ อ่ะตอนนี้มาดูว่าระบบที่ตัวสุโขทัยเล่นเป็นประจำเลยเล่นเพื่อเอาใจแฟนบอลแล้วก็เล่น entertain คนดูเลยคือ 3-4-3 3-4-3 นี่เป็นอะไรที่ก็คือถ้าหลัง3นี่ โดนโต้กลับกองหน้าเร็วๆมารั่วแล้วก็ทะลุหมดอันนี้สุโขทัยเนี่ยตอนที่แมตช์แรกครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยเขาเตะกับเราเนี่ยมาเตะในบ้านเราเราชนะเขาไป2-1แบบที่ว่าท้ายเกมเขาก็มีโอกาสไล่ตีเสมอเราแต่ว่าเกมมันก็ผ่านมาแบบที่เราก็อ่ะเป็นว่าเราโชคดียัง โชคดีในระดับหนึ่งในระดับไทยลีกเนี่ยถ้าดูแต้มกันตอนนี้ ถ้าเราไปดูที่ว่าเราอยู่อันดับ6เนี่ยโอ้ยโอกาสที่จะหนีตกชั้นอะไรยังมีนะครับเพราะว่าเตะเพิ่ง19นัดแล้วมันต้องเตะ30นัดก็คือเหลืออีก11นัดแต่อีก11นัดเนี่ยผมอยากให้มาดูนะครับว่า มันเตะแล้วมันน่ากังวลนะเพราะว่าเตะวันที่2เสร็จก็จะต้องเตะวันที่9เดี๋ยวผมเขียนไม่ได้ปฏิทินเตะวันที่9เสร็จแล้วก็เตะวันที่13ในไอรีโว รู้สึกจะไปเตะบ้านสงขลา แล้วก็จะพักเพื่อทีมชาติไปเตะไอ้ฟุตบอลโลกที่เราไปเจอกับเกาหลี แล้วก็กลับมาอีกทีเลยมาเปิดบ้านเจอบุรีรัมย์ในวันที่ ไม่ใช่สิไปเยือนบุรีรัมย์วันที่31มีนา ซึ่งถ้าดูอย่างนี้เลยนะ คือตอนนี้เราเนี่ย ผมจะพูดไงดีแมตช์กับสุโขทัยเนี่ยผมขอ1แต้ม แต่แมตช์กับแบงคอกและแมตช์กับตัว บุรีรัมย์เนี่ยผมขอก็แค่แพ้ให้น้อยหน่อยเพราะว่าอย่างวันที่เราเจอลำพูนเตะในบ้านเนี่ย ก็เพื่อนๆทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องถามผมวันนั้นเลยเกมยังไม่จบเลย ว่าวันเนี้ย จะ ผลจะเป็นไงผมก็บอกเขาว่าถ้าแพ้ไม่เกิน3ลูกผมก็ดีใจละแต่ถ้าไม่แพ้ได้ยิ่งดีแล้วก็กะว่าถ้าไม่แพ้เดี๋ยวจะซื้อเสื้อสักตัวไม่มีมันยากเกมมันยากเกมกับลำพูนนี่ยากเลยนะว่า เราเนี่ยเรา กับลำพูนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสู้ได้นะครับ นอกจากสู้ไม่ได้แล้วมา เหมือนไม่ได้สู้อะไรเลยครับมัน ไม่ว่าจะเป็นกึ๋นเป็นเทคนิคแท็กติกหรืออะไรเราสู้ไม่ได้เลยแล้วในนาทีเนี้ย ทีมเราก็ต้องการอีก10แต้มในครึ่งฤดูกาลหลังจาก11นัดนี่ซึ่ง โอกาสเนี่ยค่อนข้างที่ผมบอกเลยว่ามันหมิ่นเม คือถ้าเราเอาฟอร์มเราบอลตอนนี้นะ11นัดแล้วได้อีก10แต้มหมายถึงไปเสมอสุโขทัยได้สัก1แต้มแล้วชนะอีก3แต้มในบ้าน ซึ่งในบ้านเนี่ยโอกาสที่จะชนะเนี่ยก็หวังว่าจะไป เปิดบ้านก็กะว่าจะชนะไอตัวเทโรราชบุรีหรืออะไรประจวบแล้วก็ไอนครปฐมอะไรในบ้านนี้ได้เนี่ย ถ้ามันได้สัก3นัดแล้วก็เสมออีก1นัด10แต้มนี่ก็คือเรารอดตกชั้นแน่เพราะปีนี้ผมดูทรงแล้วครับเราไม่ได้หวังแชมป์อะไรไม่น่าจะหวังแชมป์อะไรได้นะครับถ้าบอลทรงเนี้ยแต่ว่าหวังแค่ไม่ตกชั้นนี่ก็โอกาสลุ้นจะมันกว่านะตอนนี้ก็มาดูว่าสุโขทัยนี่เขาไปเล่นกับชลบุรีในแมตช์หลังเนี่ยเขาพลาดทั้งที่แมตช์ที่เขาเล่นในบ้านเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากนะครับเจอกับแบงคอกแต่ก็มันก็มีข้อแม้เพราะแบงคอกกำลังจะต้องเดินทางไปเตะที่ญี่ปุ่นมันก็เลยใส่ไม่สุดใส่ไม่เต็มตีนแต่ตอนเนี้ยแบงคอกเขากลับมาเต็มตีนแล้วเขาจะ <laughs> เอาอะไรมันลงที่เราหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะตอนนี้ก็ดูว่าสุโขทัยบุกไปแพ้ชลบุรีมาเขาก็ต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลของเขาด้วยการมาถล่มเราที่บ้านเขาหรือเปล่า นะเพราะว่าอีกอย่างก็คือทางนู้นก็เป็นผู้หญิงทำทีมทางเราก็เป็นผู้ชายทำทีมก็จะสานต่อสัมพันธ์กันยังไงเราไม่รู้นั่นเป็นเรื่องของวงการการเมืองเขานะแต่นี่หันกลับมาดีฟุตบอลเนี่ยเราไอ้แนวเนี้ยไอ้เนลสันโบริยาที่เขาเป็น เคยมาเป็นกองหน้าเราเก่าแล้วก็จริงๆเขาแจ้งเกิดกับสุโขทัยเนี่ยครับแล้วเขาก็ย้ายไปทีมนู้นย้ายไปทีมนี้แล้วก็ด้วยอุปนิสัยเขาค่อนข้างเกเรในวัยหนุ่มนะพอนี้แก่แล้วกลับมาจะมาเป็นคนดีแล้วแต่ว่าฟอร์มเขายังไม่เข้าที่เข้าทางเหมือนตอนที่เขา 3-4 ปีก่อนก็เลยไม่ค่อยน่ากังวลใจแต่ว่าที่น่าจะวงใจจริงก็คือจอห์นบักโจไอ้เบอร์10เขากับไอ้เบอร์91ชื่อจักรพงษ์เนี่ยสองตัวนี้ยังเล่นดีโดนี่ยังไม่รวมไอ้เจ้าสมคิดที่เราขายให้เขาไปด้วยครับเจ้าสมคิดนี่ก็คือเป็นคนเปิดบอลมาให้ไอ้ตัวหนึ่งหม่งเข้าไปตีไข่แตกไอ้ชลบุรีนั่นสมคิดนี่ก็ยังมีความเร็วมีอะไรอยู่ก็เล่นกระชากลากเลยกันได้นั้นบอลของสุโขทัยนี่เล่นเกมบุกอย่างเดียวตัวต่อตัวตัวต่อตัวเนี่ยเขาเลี้ยงผ่านเราได้หลายตัวเลยนะครับขณะที่เราเนี่ย ใช่เราไม่เคยเลี้ยงตัวต่อตัวผ่านทีมอื่นเลยรู้สึกเราจะไม่ได้เล่นเลี้ยงตัวต่อตัวเลี้ยงกินตัวหรือเลี้ยงผ่านทีมอื่นนะครับเพราะว่าเราไม่มี ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็เทคนิคอะไรทั้งนั้นตอนนี้ก็คือ อีกตัวหนึ่งที่เพื่อนๆพยายามถามผมว่าเราแพ้เพราะอะไรเราเล่นไม่ดีเพราะอะไรเราไม่เพราะอะไร เอ๊ะผมอยากจะบอกเรื่องนี้ก่อนนะคือตอนนี้ ถ้าเราเอาตามที่ประธานท่านบอกเราไม่มีเงินทำทีมอ่ะคุณเลิกคิดเลยว่าเราจะซื้อโค้ชใหม่ไปจ้างโค้ชใหม่ไปซื้อนักเตะใหม่พอซื้อนักเตะใหม่ถึงตอนนี้มีเงินก็ซื้อนักเตะใหม่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเสริมทีมไม่ได้มันหมดเวลาละอ่ะตอนนี้เรามาพูดในสิ่งที่จะเป็นไปได้นะก็คือที่ผมบอกว่า ให้ดึงศักยภาพนักเตะออกมา อันนี้นักเตะเนี่ยที่เราแพ้เนี่ยนอกจากไอ้ศักยภาพที่เราไม่สามารถดึงออกมาแล้วไม่สามารถที่เขามีเกม สติปัญญาหรือสมาธิกับเกมได้ตลอดเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญข้อสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือแท็กติกเนี่ยมันเกิดจากโค้ชเลยนะครับแท็กติกเนี่ยตัวสำคัญถ้านักกีฬาเราเนี่ยเทคนิคก็ไม่ดีความสามารถถ้าตัวทำไม่ดีดึงความสามารถเล่นไม่ได้แล้วยังไม่เข้าใจแท็กติกก็ชิบหายหมดนะครับเล่นระบบเหี้ยอะไรก็หมด <laughs> แล้ว มันเคยมีโค้ชไทยนะช่วยเคยพูดไว้ว่า เวลาเขาทำทีมเขาไปทำทีมเขาเจอแต่นักฟุตบอลที่1ไม่เก่ง2ไม่ฉลาด เวลาเขาทำทีมเขาเน้นอยู่อย่างเดียวเลยครับพละกำลังในเมื่อมึงเก่งก็ไม่เก่งฉลาดก็ไม่ฉลาดมึงต้องทดแทนด้วยการวิ่งและขยันและเล่นด้วยระบบ ตอนนี้นักเตะเราก็ลองไปดูว่าเมื่อเทียบกันในไทยลีกแล้วแบบในทีมที่ช่วงหนีตกชั้นนะครับเราไปดูเซนส์บอลกัน เราไปดูเทคนิคบอลกันและเราไปดูแท็กติกที่ใส่กัน ก็ในช่วงลุ้นหนีตกชั้นนี่ก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับสูสีดูดีกันมากอยู่ที่ว่าโชคใครบุญมันแล้วครับว่าใครจะตกชั้นถามว่าเรามีโอกาสตกชั้นไหมครับมีครับ อย่างน้อยเข้าไปแล้ว 50% ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ เพราะถ้าเราดูผมดูทรงแล้วเรายังยืนยันที่จะเล่นแนวทางเดิมก็คือตั้งรับโต้กลับเร็วจ่ายบอลช้าจ่ายบอลขวางสนามและพยายามจะเก็บบอลอยู่กับตัวโดยไม่ยอมที่จะเสี่ยง เล่น เกมรุก ถ้านั่นหมายความว่าเราก็ จะเล่น safety ไว้ก่อนถ้าเล่น safety ไว้ก่อนเนี่ยก็จะอึดอัดอึดอัดหน่อยแต่เราก็จะมีความสามารถในการหนีตกชั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องมีโชคเข้าข้างด้วยนะครับโดยเฉพาะ เราต้องรอเขาพลาดเองเข้าใจไหมครับเรารอเขาพลาดเองแล้วก็ คือให้นักเตะเราเนี่ยขอวันนั้นผีเข้าเล่นจังหวะ2จังหวะแล้วยิงได้อันนี้ก็มีคนถามว่าไอ้กองหน้าเบอร์99ของเราโรดิเควสโรลิโก้เบอร์99มันเล่นได้ไหม มันเล่นได้ครับแต่ว่า ไอ้ ความแข็งแกร่งของร่างกายมัน เหมือนฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งมันเหมือนบาซินเกะนะแต่มันมาจากบราซิลจริงๆเนี่ยแหละส่วนไอ้เบอร์9เนี่ยไอ้เบอร์9เนี่ยทุ่มเทดีไหมทุ่มเทดีนะไอ้เจ้ามิกเอาชื่อขอโทษเบอร์9เราชื่อมิเกล ที่ว่าโมโหเสร็จแล้วไปเตะป้ายแล้วมันทำไมขาติดป้ายที่คนอื่นขาติดป้ายทำไมเขาเอามืองัด2อันก็ออกได้คือ ไอ้นั่นมันอยู่ตรงกลางป้ายมันก็งัดได้ครับแต่อันนี้มันอยู่ตรงขอบมันเลยงัดไม่ได้เพราะขอบมันแข็งกว่านะ ถามว่าเบอร์9เรากับเบอร์9เขาใครมีภาษีดีกว่านาทีนี้ผมดูไอ้เบอร์9เราก็เนี่ยก็ยังมีความแข็งแกร่งแล้วก็การทุ่มเทและก็พยายามพิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลแรกกับสโมสรเราเนี่ยมันมีมากกว่า นั้นผมก็ยังหวังว่าไอ้เบอร์9มิเกลเราเนี่ยจะมีโอกาส จะกลับเข้าไป เข้าสู่ฟอร์มแล้วก็ปรับตัวให้เข้าเล่นกับ กลางเราได้ซึ่ง นาทีนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่ากลางเราที่ มีศิวกรมีตัวศิวกรเป็นตัวเปิดเกมลุกครับแล้วถ้าทีมอื่นเขาจับทางได้ปุ๊บเขาก็มาไล่บี้ปิดเกมปิดศิวกรอย่างเดียวเราก็จบครับจบเพราะว่าตอนนี้ก็คือ ถ้าขึ้นบอลเราก็ขึ้นทางซ้ายอย่างเดียวขึ้นในทางยูแล้วก็ขึ้นทางไอ้สจวตซึ่งไอ้สจวตที่เป็นนักเตะไอ้เยาวชนทีมชาติสิงคโปร์นะบางทีเดี๋ยวก็เล่นซ้ายเล่นขวาหรือว่าจะเอาไอ้สานุการเข้ามาเล่นกับไอ้เจ้ายู ก็มัน ไอ้ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยยังไงก็ต้องเป็น EU เนี่ยแหละ E แบ็กซ้ายเนี่ยนะ ส่วน E ไอ้หลัง4คนของเราไอ้เบงโคนี่หรืออะไรไอ้ตัวสูงสูงสูงแล้วจักรพันธ์อะไรแล้วก็เบอร์5อะไรเนี่ย คือ โดยส่วนตัวผมนะ ถ้าเราจะชนะแมตช์นี้ได้ต้องมาจากลูกตั้งเตะและลูกเตะมุมเลยเพราะว่าเราจะได้เปรียบเรื่อง ผู้รักษาประตูเขา ตัวมันเตี้ย แล้วมันขึ้นลูกโด่งไม่ได้ ขณะเดียวกันเราก็จะเสียเปรียบเขาไอ้เรื่องลูกโด่งเนี่ยเพราะว่า สรานนท์ของเราก็มีปัญหาเรื่องลูกโด่งก็คือถึงเขาจะสูงแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องจดจดจ้องจ้องในการตัดบอล มันก็เลย ไม่รู้จะพูดไงนะคือสรานนท์ลูกเลียดลูกอะไรหรือลูกใกล้ตัวหรือว่าลูกไอ้เซฟตี้ปฏิกิริยาที่เขามีต่อฟุตบอลดีมากแต่ลูกโด่งเนี่ยเขากะระยะกะอะไรไม่ได้ขณะเดียวกันก็จุดด้อยของเราก็คือตัวเปิดบอลเราไม่ได้ฝึกเปิดบอลเร็วๆโค้งเร็วลดลงเร็วๆแบบมุดแบบเหมือนเคยลียองแลเคยเปิดอะไรกันเราไม่ได้ทำไม่ใช่ว่าศิวกรเปิดไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่เปิดกันเพราะว่าถ้าเราเปิดลูกน้ำมันก็เหมือนกับวิ่งไปแล้วก็เหมือนว่าวอะครับจ่าวว่าวก็คือใครขึ้นก็ไม่ทันเพราะหลังเรามันช้า หลังเราเข้าทำช้าอะไรช้าก็ช้าหมดก็เลยเราไม่ได้ฝึกลูกเร็วอะมันไม่ได้ฝึกอะ คือแท็กติกเนี่ย อย่างที่ผมบอกครับถ้านักเตะมันโง่แล้วก็ไม่มีเซนส์เนี่ยมันก็ต้องทดแทนด้วยการขยันวิ่ง แล้วก็ทำความเข้าใจกับแท็กติกแล้วก็ขยันวิ่งกันอย่างเดียวครับแต่ทีนี้เรา คือความฟิตเรามันไม่ถึงอะความฟิตเราเนี่ยคือเป็น ท้ายๆของลีกเลยอะนะมีกัน16ทีมเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าอยู่ท้ายๆทีมความฟิตเนี่ยไม่ได้เรื่องไม่รู้จ้างไอ้ฟิตเนสมันได้ไงทั้งที่ตำราเดียวกันทั่วโลกเลยครับฟิตเนสตำราเดียวกันทั่วโลกอะแต่ของเราไม่รู้แม่งจ้างกันมายังไงกระจอกชิบหาย อ่ะ <laughs> ส่วน เรื่องที่จะ ก็คือผมไม่เห็นด้วยกับแนวทางที่ว่าบอกว่า คือไม่เชียร์ไม่นู่นไม่นี่แล้ว อะไรที่แสดงพฤติกรรมที่จะทำความเสื่อมเสียให้กับสโมสรนี่ผมไม่ happy ด้วยแล้วก็แสดงพฤติกรรมอะไรที่จะทำให้จังหวัดเสียชื่อนี่ผมไม่เอาด้วยนะไอ้เรื่องนี้ก็ไม่ต้องมา ถามผมไปถามคนอื่นนะอันนี้ผมไม่ทำนะ เอายังไงต่อดีก็คือผมยังอยากเชิญชวนเพื่อนอยู่นะครับ ใครใกล้ที่ไหนไปดูที่นั่นไปดูที่สนามไม่ได้ก็เชียร์กันทางบ้าน ส่งใจกันเชียร์ครับไอ้วิธีที่โมโหแล้วด่าว่าสโมสรและหาทางออกด่าเสร็จปุ๊บคุณไปดูในสนามไม่ใช่สนาม <laughs> ไม่มีใครว่าครับไปดูเสร็จปุ๊บไม่พอใจตะโกนด่านักเตะตะโกนด่าประธานไม่มีใครว่าครับแต่คุณไม่เชียร์ไม่อะไรเลยแล้วมาแฝงตัวด่าเนี่ยอันนี้ไม่ happy อันนี้มันเป็นเรื่องการเมืองอันนี้ผมไม่ค่อยอยากยุ่งทั้งที่ผมเองก็ ช่างมันเถอะอ่ะ เป็นว่า วันนี้ก็ระบายความในใจแต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจใครหรือเปล่านะ แล้วก็แมตช์ที่กับสุโขทัยนี่ถ้าเราสามารถชนะสุโขทัยได้ไอสิ่งที่ผมสัญญาไว้กับไอ้น้อง เด็กผู้หญิงท่าเรือคนหนึ่งที่เขามามีแฟนเป็นคนเชียงรายเนี่ยเขามาเชียร์ทีมเราเนี่ยถ้าเราชนะสุโขทัยได้เนี่ยผมก็จะเตรียมเสื้อเบอร์ L เสื้อใหม่เขาเลย เบอร์ L เนี่ยไปให้เขาครับเพราะว่าผมมีอยู่มันยังไม่ได้แกะอะไรกันเลยเสื้อเบอร์ L เนี่ยนะก็จะให้ ตามนั้น แล้วก็ อยากจะเชิญชวนล่วงหน้าเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมาวันที่9วันเสาร์ที่9เสาร์ที่9มีนาถ้าจำไม่ผิดนะครับเสาร์9มีนาเนี่ย เราก็จะกลับ มาเตะในบ้านเราเจอกับแบงคอกเนาะ ก็กราบเพื่อนๆอีกครั้งรักเชียงรายก็เชียร์เชียงรายครับ มัน ทำยังไงได้ถ้ารักฟุตบอลกันจริงๆเนี่ยมันก็ต้องเชียร์กันนะครับ หลายๆทีมมันก็เข้าแบบเรายังไม่ได้สู่จุดสูงสุดต่ำสุดของฟุตบอลนะครับยังไม่ถึงขั้นนั้นยังไม่ถึงปี 2014 ที่เราต้องไล่โค้ชเตโก้เรายังไม่ถึงเวลานั้นครับ แล้วเจอกันในบ้านครับวันที่9